ใส่นมหนูจะได้อร่อยใส่
โอ้ยมีสันขนด้วย
อร่อย
หนูจะเอาตัวไหน
เอาตัวนี้ก็ละ
มันคืออะไร
สิงโต
อะ
เว้ยสิงโตตัวนี้เหมือนตัวนั้น
หนูเคยมีแล้วไม่ใช่เหรอตัวนี้
ไม่มีแบบตัวนี้
มันมีนกแก้วด้วย
เหรอ
มันมีนกแก้วด้วยเนี่ยนกแก้วตัวเล็กๆ
เอาตัวนี้ก็ได้งั้น แต่นี่ก็ไม่มี
ช้างเหรอ หนูจะเอาช้างเลยลูก
กะ ยีราฟไม่ชอบ
ยีราฟเป็นไร
ถ้าเอาหนูเข้าไป
น้องติมกินน้ำไหม
หนูไอแล้วหนูกินน้ำ
ติมกินน้ำไหมคะ
เพราะรองเท้าหนูเข้าไปในนั้น
ไหมคะลูก เดี๋ยวพ่อเอาให้เดี๋ยวพ่อเอาให้
เหรอ
แม่จะเอาบราวนี่
หนูจะเอาเอาดิ
แม่จะเอาบราวนี่
หนูจะเอาเบลนี่ หนูเอากล้วยงั้น
หนูเอาบัฟเฟอร์ไหม
เอาเหมือนกัน เอาตัวนี้ด้วย
เอาบราวนี่อย่างเดียวก็พอ
เอากล้วยด้วย
เอากล้วยไหน
เป็น นี่ไง
ไม่เอาหรอก
โอ้ยหนูชอบตัวนี้
เดี๋ยวแม่ทำให้นั่งรอ
ก็มาแล้ว
ว้าว มาแล้วไอติม มาแล้วค่ะนี่โอ้ย
ไอติมน่าทานไหมคะ
มาแล้วค่ะโอ้มีบราวนี่ด้วย
อันนี้ของแม่ กินเลย
อันนี้บิงซูเหรอ
ไอติมหนูอยากใส่นมไหม
อันนี้เป็นบิงซูใช่ไหมนี่แม่
เอาค่ะ
ไอติมใส่นมแล้ว
อ่ะใส่นมด้วยค่ะลูก
นม ติม
ใส่นมด้วยค่ะ
ใส่นมนะ
ทำไม่เป็นอ่ะ ใส่นมหนูจะได้อร่อยใส่หมดเลยใส่หมด
ว้าว
ใส่นิดหน่อยก่อนไหมอ่ะ
หนูช่วย
หนูช่วยเหรอเอามือมาสิ
อืม
มาช่วยจับกันเลย ว้าว
อันนี้คาร์เนชั่นเหรอ
ไม่ใช่
ใช่นมจืด
นม จืด
ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วนมจืดช่วยเสร็จแล้ว
ช่วยเสร็จแล้วมากินเร็ว
เดี๋ยวกำลังทำไอศครีมอยู่
เอาซองมา อุ้ยอยากกินบราวนี่ยังเลยบราวนี่ที่นี่อร่อยมากเลยกินมาไหม
อืม
บราวนี่ไหมคะ
โอ้ยมีสันขนด้วย
ร้อนนิดหน่อย
ร้อนเหรอ
ค่ะ
บราวนี่ร้อนนิดหน่อย
อืม
ไอติม หนูเอานี่ไหมไม่เอานี่ให้
เอาไม่ได้
นี่ไม่เอาป้ายให้
ช็อกโกแลต
เห็นไหมช็อกโกแลตให้
อ่ะอู ไม่ได้
เอา
ทำไอศครีมอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยมากพ่อ
อร่อยไหม
อร่อยมาก อันนี้
อร่อย
กินไหมลูกม่วงๆเคี้ยวดีๆนะ
ว้าว ทำไมเฮลี่หงายท้องเลย
<laughs>
เออหน้าคว่ำเลยเฮลี่
เอลี่หิว
หนึบหนับไอติม หนึบหนับ ติมนี่หนึบหนับ หนึบหนับไหม
อันนี้ก้อนเดียวเหรอ
ยังแบบ
อะไร
ไอศครีมไอติมมีก้อนเดียวเหรอ
มีก้อนเดียว
ว้าวหนูใส่ท็อปปิ้งเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะลูก หนูใส่ท็อปปิ้งเยอะเลยเหรอเนี่ย
ติมนี้มีวุ้นด้วย
มามีบัฟเฟอร์ด้วย เยี่ยม
อร่อย พี่เจ๊
อันนี้คือครีม
รอ อ๋อครีมกินได้ใช่ไหม
กินนี้
อันนี้ไอศครีม
ราคา
ไม่ตักไม่ได้
ไอศครีมหนูกินนิดหน่อยนะ อันนี้เป็นถั่ว
ถั่วอร่อยมากเลยอ่ะ
ตักสิคะ
ได้ไหม
อร่อย หนูกินกับอร่อยอร่อยมาก
เอาพ่อ พ่อมากิน นี่ไงของหนูอีกอัน
เอากินก็ได้ กินแล้วก็
อืม
เอาป้อนคุณพ่อ
เหมือนพิซซ่าเลย
หนึบหนับ
อืม
เสียดายนะได้ขนมถ้วยใหญ่นะ
เออ
แม่ก็นึกว่าถ้วยเล็กๆ
เอาน้ำหนูมาด้วย
อืม ไหนใครมีช้างไหนช้างอยู่ในช้าง
ร้อน ร้อนนิดหน่อย
อืมมีช้างด้วยเอ้า
อุ้ย
ช้างล้มเลย
มันไม่แห้ง
อันนี้น้ำเปล่าหรือน้ำเย็น
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำของ
น้ำธรรมดาค่ะ
อันนี้น้ำเย็นนะ
ใช่หนูกินไม่ได้หนูเป็นหวัด
เหมือนพิซซ่า
อืม
เหมือนพิซซ่าเลยตอนนี้
เหรอ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปกินเรือ
เราไปกินอะไร
กินสเวียเส้น
เอาน้ำไปไกลๆก่อนเดี๋ยวหก พ่อ
อืม
บุญอร่อย
อืม
ไอติมมาอีกไหมหนึบหนับ
พอแล้ว
พอแล้ว
กินกับครีม
บอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะเป็นยังไง
พวกเราลาไปก่อนนะครับ
พวกเราลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอกินก่อน
ไอติมกับคุณแม่ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะยังไม่ได้ถ่ายช้างเลย
โอเคบ๊ายบายค่ะมี
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ช้างด้วย โอเคค่ะ
อุ้ย <laughs>